สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ In Car Channel นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้พาเพื่อนๆนะครับ มาเปรียบเทียบระหว่างฝาหม้อน้ำนะครับ เบิกศูนย์นะครับแล้วก็ฝาหม้อน้ำที่ติดรถนะครับก็คือรถของผมเนี่ยใช้เป็น Toyota Yaris ปี 2008 นะครับอาการของมันก็คือว่ามันมีน้ำนะครับนะ ในส่วนของหม้อน้ำเนี่ยนะครับมันขาดหายไปนะครับ เท่าที่ท่านดูนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีการล้นออกมาจาก ถังพักนะครับดูจากคราบตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นละนะครับแล้วนี่ก็คือฝาเดิมนะฮะฝาเดิมที่ผมทำการ แกะออกมานะครับแล้วผมก็พบว่าปัญหาก็คือวาล์วน้ำตัวเล็กๆตัวนี้ฮะ นะมันมีขี้ตะกันติดนะครับแล้วมันไม่สามารถกดลงได้นะครับมันก็น่าจะเป็นสาเหตุที่น้ำจากตรงนี้นะครับ ในหม้อน้ำตัวนี้ เมื่อมันมีความร้อนเกิดขึ้นมันดันออกนะครับแล้วมันก็ไปเก็บอยู่ในถังพักตรงนี้ นะฮะแต่เมื่อความเย็นนะครับ นะเมื่อความเย็นมันเกิดขึ้นน้ำจริงๆมันก็จะต้องดูดกลับเข้าไปในตัวหม้อน้ำตัวนี้แต่ด้วยวาล์วตัวนี้ฮะที่มันเสียเนี่ยนะมันก็คงไม่สามารถที่จะดึงกลับไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโดยผมซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาจากศูนย์บริการ Toyota นะครับที่ คลิปก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปให้ดูแล้วนะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา266 บาท นะครับ266 บาท นะครับเนี่ยนะฮะนะสังเกตดูตัวนี้นะครับ นะมันจะให้ตัวได้นะครับมีความอิสระยืดหยุ่นดีนะครับนะ มันน่าจะดีแต่ประเด็นมีอยู่ว่านะครับลองดูนะ ที่ผมบอกไปจากคลิปที่แล้วว่า ช่างนะครับช่างที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ค่า kPa ที่มันต่างกันเนี่ย มันใช้ร่วมกันได้นะครับมันใช้ร่วมกันได้ไม่มีปัญหาหรอก นะแล้วก็ไปลองวิ่งดูนะครับถ้ามันมีปัญหายังไงก็เอากลับเข้าไป นะครับซึ่งจริงๆมันก็ นะ ขัดแย้งกับความรู้สึกผมนิดนึงนะเพราะว่าความรู้สึกผมคิดว่าค่าฝาเดิมกับฝาใหม่เนี่ยมันน่าจะต้องเท่ากันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับช่างเขาบอกว่าให้ลองดูนะ เราก็ลองดูนะครับเพราะว่านะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับลองวิ่งดูถ้ามีความผิดปกติอะไรเราก็จะกลับเข้าไปหาเขานะครับนะไม่ลองไม่รู้นะครับ ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปก่อนนะ จากตรงนี้นะครับ สักครู่ เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำเข้าไปนะครับ นะให้น้ำมันอยู่ใน ปริมาณที่ เนี่ยสังเกตดูนะ น้ำมันขาดหายไปพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ผมเติมเต็มไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ฝาอันใหม่ที่เบิกศูนย์แท้มานะครับ266 บาท ใส่กลับเข้าไป ครับ โอเคนะครับ ปิดให้สนิทนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บอะไหล่เดิมออกไปก่อนนะครับ เก็บออกไป นะ แล้วก็ นี่นะครับ เก็บออกมา แล้วนะครับผมจะทำการเช็ดทำความสะอาด ครับเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ จะมาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันจะมีอาการนะครับน้ำรั่วซึมออกมาอีกไหมนะ ผมจะเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับแล้วก็น่าจะสะอาดแล้วแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำการเติมนะครับ หม้อน้ำ ในถังพักเข้าไปนะครับ ให้อยู่ในปริมาณที่ เหมาะสมก่อนนะครับเราจะได้ดูว่า มันมีการดัน เกิดขึ้นอีกไหม โอเคหมดพอดีนะครับ หมดแกลลอนพอดี ตอนนี้นะครับ น้ำนะครับน่าจะมาอยู่บริเวณตรงที่เขากำหนดไว้พอดีเลยนะครับตรงขีดคำว่า full นะครับตามมาตรฐานที่ทางช่างหรือว่าทางศูนย์บริการที่เขากำหนดเอาไว้ตรงนี้ นะครับนะงั้นเดี๋ยวเราก็จะ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมปิดให้สนิทนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูความเรียบร้อยนะครับเช็ดทำความสะอาด แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดูนะครับผมจะวนไปสักรอบหนึ่งนะสักประมาณ10กว่ากิโลนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่สักครู่นะครับ นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่เราจะ ออกไปทดสอบกันแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยมาดูไมล์ก่อนนะครับ ปัจจุบันนะครับไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 112,800 นะครับนะ แล้วก็ทริป A ซึ่งผมจะตั้งทริป A เอาไว้นะครับว่า เราจะไปทดสอบกันเนี่ยนะครับใน ระยะทางเนี่ยรวมๆแล้วกี่กิโลนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน อีกรอบหนึ่งนะครับทริป B ก็ตั้งเซตไปก่อนละกันเผื่อว่า เราอาจจะต้องทดลองกันในระยะทางที่อาจจะไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับนะแต่เบื้องต้นเราจะจับเป็นทริป A ก่อนละกันในส่วนของคลิปนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวนะเราก็จะไปทดสอบกันเลย นะครับนะ พอได้นั่งหลังพวงมาลัยนะครับเรารู้สึกคึกคักขึ้นมาอีก นิดนึงนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับสักครู่ครับ กลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็ไป ทำการทดลองวิ่งดูนะครับหลังจากที่ เราเปลี่ยนฝาหม้อน้ำไปแล้วนะครับ ซึ่งมาดูกันซิว่าเราไป กันมากี่กิโลนะครับก็ณตัวเลขตอนนี้ก็ประมาณ19กิโลนะครับเดี๋ยวดูให้แน่ใจในทริป A นะครับ 18.5 นะครับที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะแล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ผมทำเมื่อกี้นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ100เท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ถนนเนี่ยมันมีรถพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากจะใช้ความเร็วสูงอะไรจนเกินไปเพราะว่าเราทดลองนะครับ จากที่เพื่อนๆดูหน้าปัดนะครับหน้าปัดของรถเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟเตือนหรืออะไรยังไงนะครับที่จะทำให้เรา สงสัยว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวเราไปเปิด ที่ห้องเครื่องดูกัน นะครับนะไปเปิดดูสภาพโดยรวมนะครับแต่ก็คงไม่สามารถที่จะเปิดฝาดูได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องมันร้อนอยู่มันอันตรายเกินไปนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับเรากลับมาดูกันนะครับ ตอนนี้เครื่องค่อนข้างร้อนมากนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะมีการดันน้ำออกมาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ มาอยู่ที่หม้อพักตรงนี้นะครับ นะสังเกตได้จากรอยล้นจนไปถึงที่พื้นเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นะอันนี้ชัดเจนนะครับว่ามันมีการล้นเกิดขึ้นแต่ว่าการล้นของมันเนี่ยนะครับมันจะปกติหรือไม่นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องใช้เวลาในการ ดูมันอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีการดันน้ำออกมาตามปกตินะครับซึ่งเครื่องมันร้อนนะฮะมันก็จะดันน้ำออกมา แต่ว่ามันจะขาดหายไปจากเกณฑ์ที่เรากำหนดเอาไว้ไหมนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย เราเติมกันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ที่เราดูนะ ผมจะใช้ผ้านะครับลองเปิดดูเลยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องมีผ้านะครับในการอุดแล้วก็เปิดเสมอนะครับค่อยๆดึงนะครับดึงเสร็จแล้วปุ๊บลองดู นะครับเพื่อนๆดูนะครับ น้ำจะล้น จากขอบเลยซึ่งตอนแรกนะครับผมเอาไว้ที่ขีดฟูนะฮะตรงนี้ นะงั้นแสดงว่ามันมีการระบายน้ำจากตรงนี้นะครับนะจากฝาหม้อน้ำเนี่ย มาที่ถังพักนะครับแล้วก็ล้นทิ้งไปด้วย ทีนี้ผมก็จะดูว่าในขณะที่เครื่องเย็นไปแล้วเนี่ยมันจะดูดน้ำกลับเข้าไปไหมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นะ เดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับมันจะดูดน้ำกลับไปหรือไม่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามต่อจากนี้นะครับ นะครับ เราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้เราไปพักนะครับให้เครื่องมันเย็น ประมาณ30นาทีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า หลังจากที่เครื่องมันเริ่มเย็นแล้วนะครับมันมีการดูดน้ำนะครับจากหม้อพักตัวนี้กลับเข้าไปที่หม้อน้ำหรือเปล่านะครับ ก่อนเบรกไปเมื่อกี้นี้นะครับเท่าที่ผมเปิดให้ท่านดูนะครับก็จะ เห็นไหมฮะมันจะมีน้ำเนี่ยล้นเข้ามาอยู่บริเวณคอนี่เลย นะครับตอนนี้เนี่ยมันมีการลดลงกลับเข้าไปแล้วนะครับไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม นะครับลดลงกลับเข้าไปแล้ว นะครับแสดงว่ามันมีการดูดน้ำกลับนะฮะแสดงว่าฝาตัวนี้ใช้งานได้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดฝาหม้อน้ำตัวนี้กันแต่ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้เครื่องมันเย็นลงก็จริงนะฮะแต่มันไม่ได้เย็นจนถึงขั้นที่ว่า อาจจะไม่มีแรงดันเหลืออยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราก็จะต้องใช้ผ้านะครับปิดเอาไว้นะครับบิดลงไป1แกลกนะครับ จะได้ยินเสียงนะฮะเสียงลมนะฮะที่มันระบายออกมาแล้วก็ ปล่อยมันไปก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเปิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ระบายลมออกไปหมดแล้วนะครับ ลองเปิดดู นะครับ ก็ น้ำนะครับ น่าจะระบายทิ้งไปพอสมควรนะฮะ ตอนนี้เราไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นที่คอเลยตอนแรกเราเติมเอาไว้เต็มคอนี่เลยนะฮะ แสดงว่ามันมีการ ระบายทิ้งไปนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะ ดูดกลับเข้าไปเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอมันอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่เอาเป็นว่าในส่วนของคลิปนี้นะครับที่ผมทำให้ดูก็เพื่อให้เห็นว่า นะครับค่าเดิมฝาเดิมนะครับอยู่ที่108 kPa ของใหม่เบิกศูนย์นะครับตามที่ช่างเขา แนะนำมาให้นะครับก็คืออยู่ที่88 kPa นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ทดลองเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับแล้วก็เอาไปทดลองวิ่งดูละนะครับก็ มันมีการ ใช้งานได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าระยะยาวเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับ ทราบอีกทีหนึ่งนะครับงั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะต้อง ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่วยติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไร ออกมาแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ รับทราบกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ